สวัสดีครับ เราจะมารีวิวเจ้าตรงนี้ ตัวอะไรอ่ะ
อ่านว่าอะไร Rescue
Rescue ดิเลิฟ Rescue Imposter
อ่ะแกะเองเหรอ
มันคือตัวอะไร
เอาแกะให้ก็ได้
ตัวฮอตทอยใช่ไหม
นี่ อืม
อยู่ไหนอ่ะอ๋อฮอตทอย ถ้า รู้ไหมทำไมฮอตทอยเขาชอบพัดลม ว่าค่อยเฉลยตอนจบคลิปดีกว่า ค่อยเฉลยแล้วกัน มันง่ายมากบอกให้ ต้องรู้อังกฤษแค่นั้นแหละ ชายหน้าด้วย ทำที่อะไรนะ ชายหน้านี่อะไรนะ
จีนไงเนาะ
จีนระหว่าง
ประเทศจีน
ทำที่ประเทศจีนทำจากจีน ส่งมาไทย แลนด์ไป
ตันตะแตน
แต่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  นี่ครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ พึมพึมพึม What is this? นี่มัน กลับหัวทำไมมากลับหัว เขาทำกล่องอะไรเนี่ยโหทำได้ไงเนี่ยกลับหัวด้วยว้าวไม่ใช่ เฮ้ย โอ้ว้าว
แกะซองมัน
ฮะ
มันมีซองแกะซองนี้ออกก่อน
ทึนทึน ทึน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 ให้ดูรอบกล่องก่อน
โอ้โหสวยไหม
หัว
ว้าว
ว้าวนี่คือ เขายิ้มด้วยอ่ะ <laughs> มียิ้มด้วย
อืม
นี่คือ
รู้ไหมเขาเป็นใคร
ironman
ironman ผู้หญิงไงใช่ไหมเป็นแฟนของ
ใช่ใช่ใช่
ironman นะ
ใช่เวอร์ชัน
เขาใส่ชุดนี้มาช่วย ironman นะฮะ มาช่วยรบตอนศึกสุดท้าย
นี่ ข้างๆเป็นโฟมเพราะเราต้องดึงเอาออกทางนี้
อืม
อันนี้ข้างหลังก็เป็นป้ายเตือนเลยอยู่นี้แล้วเขียนภาษาอะไรไม่รู้ภาษาจีนอ่ะ แล้วก็เขียนอันนี้เหมือนเดิม และนี่คือหน้าปก เจอ ทึนทะดืนทือทือดือเอาความมันง่ายกว่านะ
อืม เราจะตกไหมเนี่ย
หรือเปล่า
อ๋อมีนี่มีกั้นอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยอย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวมันไหลลงมาอย่าเพิ่งนะ
สองด้านเลยอะ ข้างหลังอ๋อข้างหลังเป็นนี่ข้างหลังเป็น
ขึ้นมา เออนี่อ่ะ
ปึ๊บ
เปิดขึ้นมานี่
นี่วิธีเปิดก็เปิดตรงตัวอักษรไม่ใช่ มันมีร่องตรงนี้ เปิดไม่ขึ้นโอเค เรียบร้อยมีชั้นเดียวไม่ใช่ โอ้เหนียวเดี๋ยวโอ้มีหน้าให้เห็นด้วยเดี๋ยวเอาตัวออกมาก่อน
อืมออกมาเลย
คืนต่อคืน
ทำดีๆนะ
ขึ้นมาเพมพเพมเพม บุ้ม แล้วค่อยออกไปยังไงก็ไม่รอดเรียบร้อย
เอาของมา
ข้อเราคอมหา
อ๋อมีชั้นล่างด้วยลูก
ใช่ใช่ใช่
มีชั้นล่าง
มีชั้นล่างเดี๋ยวค่อยวางไว้ก่อนนะ เราจะมาดูหัวไม่ใช่ดีกว่า อันนี้คือหัวนะแล้วมันก็มีอันนี้มาให้เอาไว้
เอาชั้นแรกก่อนใช่ไหมเอาคุยกันชั้นแรกก่อน น่ามีหัวให้ดูนี่
ใช่แล้วก็มีอันนี้มาให้ข้างๆ
เอาปิดหน้ากากให้เปิด
เปิดไฟได้เปิดไฟแน่นอนเลยเปิดไฟได้แน่นอนเลย มันเดานะ
เอาติดอย่างเงี้ยติดแบบนี้ได้เนี่ย
แล้วมันน่าจะเปิดไฟได้
ติดแบบนี้ แบบเปิดหน้ากาก
เปิดขึ้นมาไง นี่อันนี้คือร่างปิดหน้ากาก
นี่ก่อน
เดิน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  เดินเดิน ตรงนี้มันเปิดได้ด้วย ไม่เด็กกลัวพัง มาไปก่อนนะ วิวแต่ตรงนี้ดูโอเคนะ มาเอามาก็มือ
แกะมาเลยแกะมาเลย
เอามือก่อน
แกะตัวก่อน
ดูมือก่อนดิ
เออตัวค่อยคุยที่หลังก็ได้เอามือก่อนเอามือ
ชักกันแล้วหลุด
แล้วก็มือนิ้วขยับได้
ใช่ไหมขยับได้ไหมนิ้วอ่ะ
ขยับได้เนี่ย
ยี่ ชอบ ข้าคือ ironman เวอร์ชั่นกู ใช่ไหม สำรวจไป
อย่าเพิ่งเอาตัวเลยตัวที่หลังดีกว่าเอานี้ก่อน
เดี๋ยวตัวที่หลังดีกว่า เฉลยคำตอบกันด้วยทำไมฮอตทอยถึงชอบพัดลม มันก็เอนะ แต่เอนี่มันเอาเดี๋ยว พอง นี่คือไม้เอาไว้ตีเด็กดื้อ ใช่ไหม
มีฐาน
แรงด้วยงอยากเลย อ๋อนี่มีปีกด้วย ว้าวปีก นี่อะไรอ๋อที่ล็อกปีกใช่ไหม เดานะ นี่อันนี้คืออะไรไม่รู้ อันนี้คือที่หนีบผ้า อันนี้ว่าคือปีกอันนี้คือที่ล็อกปีกใช่ไหม เอาไว้ล็อก ใช่ไหม
ยังไม่รู้ยังไม่ได้อ่านคู่มือเลยอะ
เห็นว่าใช่อ่ะ
น่าจะเป็นปีกนะมันปล่อยพลังเลย
อันนี้เป็นปีก อ๋อไม่ทันที่แสดงว่าต้องมีไฟ ต้องมีไฟป๊าป๊า
อันนี้ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะกองแกงกองแกง
ป๊าป๊าอันนี้ต้องมีไฟ มันต้องมีไฟ
น่าจะขยับได้แต่คือถ้าน่าจะบอบบาง ขยับได้
ป๊าป๊ามันมีไฟด้วยนะ
เออ
ทุกอันเลยอ่ะเนี่ย
ใช่มันมีไฟอยู่แล้วลูก
นี่อะไรอ่ะ เอาฐานที่หนีบใส่ตัว พลังโอ้ยทำไมมันใหญ่จังเลยหนักด้วยเอ้ยเหมือนราชาดิเด็กโอ้ยเจ็บเฮ้ยมันหนามันเหลมเจ็บเลยอ่ะ
ระวังนะ
มันทิ่มเจ็บมาก นี่คือข้าคือเทพเจ้านี่คือคาถาของข้า ฟิว
เอาให้ดูหน่อย
นี่ปล่อยด้านนี้ ปล่อยด้านไหนไม่รู้ปล่อยได้สองด้านอ่ะ ชอบอย่างเงี้ยขอดู ให้มันใกล้ๆหน่อย
ค่อนข้างแหลมนะเนี่ย เนี่ย
แหลมมากแหลมมากเลยไม่ได้ แหลม
ยังไม่รู้ว่าติดยังไงเดี๋ยวอ่านคู่มือก่อน
ปลามันยังเนี่ย
ของที่มีให้ก็ประมาณเท่านี้
มันรออยู่ นะ ไม่ต้องเอา
ป้าป๋าแกะให้
มันยาก ขาดไม่
นี่ลองรีวิวของอย่างอื่นดูก่อนมีคู่มือ
มีด้วยเหรอ ไม่เห็นมีเลย
มีเลยเหรอคู่มือไม่มีได้ไง
ต้องกล่องบอก เอ้าป้าอันนี้เราต้องใส่ก่อนอันนี้ต้องใส่อันนี้ต้องใส่
เดี๋ยวค่อยใส่
จบเลย ขอดูปีกมันหน่อยนะ ทำอะไรไม่ได้
เอาให้กล้องดูด้วย
นี่คือปีกอเนกประสงค์ ไม่กล้าขยับ กลัวพังไม่เดี๋ยวมันก็เท่ดีนะ
จับเบาๆ อย่าเพิ่งขยับก็ได้ลูก
จับเบามากเบาจึเบาอะแบบเบา อันนี้คือปีกเนาะ นี่จิ้ม จิ้มจิ้ม ระหว่างรอชุดเกราะของพวกเรา พร้อมเฉลยไหม เฉลยเลยดีไหมเนี่ย เฉลยเลยกันพี่เกียจรอ ดีไหม ไม่รู้อ่ะ งั้นเดี๋ยวค่อยแล้วกัน อุ้ยกลัวมากเลยว่ามันด้านไหนเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ก็มันเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนี่พี่น้อง นี่คือโต๊ะอันใหม่ของพวกเราใส่หัวก็ได้เนี่ย
ระวังครับ
อันนี้คือโต๊ะ โต๊ะที่วางอะไรไม่ได้เลย แบบนี้อ่ะหงายเอาก็ได้ เป็นเครื่องปล่อยพลัง ปิว ปุ้มอดทาย เดี๋ยวโดน ปิ้วแต่ว่าเอียง
เรียบร้อยแล้ว
ของที่พวกเราเอ้ยเดี๋ยวข้างหลังมาเปิดได้หลังมาเปิดได้ เหมือนเป็นรอยเหมือนเปิดได้
ข้างหลังสวยนะ ให้ผู้ชมดู
หัวก่อน มาแล้วแปะเข้าหัวเลย ข้าคือเอลวัน
รีวิวตัวต่อ
ทุนทะดืนทุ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 นทะดืน
จับไม่ได้จับตัวอย่างเดียวจับไม่จับอย่างอื่นอย่าเพิ่งเอาจับตัวอย่างเดียวก่อนเนาะเดี๋ยวรีวิวตัวอย่างเดียว
จับอยู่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 
เดี๋ยวมันจะหล่นเดี๋ยวเพิ่งสนใจอย่างอื่น
นี่คือตัว ข้างหลังมาดูเปิดได้แล้วเนี่ย เดี๋ยว
ให้ดูด้านหลังเลย
ดี อ๋อเปิดได้ โอ้มีไฟด้วยใช่ไหมมีเอากดได้ด้วย
น้องใส่ถ่านหรือไม่ใส่ถ่านเลย
มั้ง เฮ้ยเปิดได้อีกอย่าบอกเลยว่าไม่ใส่อ่ะ อันนี้เปิดไม่ได้ ใช่ไหม
มันได้รู้แต่ยังไม่ทราบเปิดเดี๋ยวเราดูวิธีก่อนยังไม่เปิดไม่เป็นเดี๋ยวจะเสีย
เอาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยทำไมมันไม่ขึ้น
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอ่านมันลูกเราอ่านวิธีก่อนยังไม่รู้วิธีเลย
ครับ
ให้ดูคร่าวๆก่อนว่าเป็นยังไงข้างหลังสวยดี
เดี๋ยว
เนี่ยมีรูมีอะไรด้วยเห็นปะ
ตรงนี้เปิดได้ตรงนี้เปิดได้ด้วย เปิดได้ทั้งสองข้างเลยตรงนี้น่าจะเปิดได้ แต่ไม่กล้าเปิดกลัวพัง นี่ด้านนึงด้วยตื่นตื่น ส่วนใหญ่ของที่มันขยับได้ก็จะเป็นทอง คือเปิดใช้ยาก
เดี๋ยวลองใส่ถ่านดูแล้วค่อยเปิดใหม่นะ
เดี๋ยววาร์ปเอาไหม เป็นขอสำรวจก่อน ข้างหน้านี่ตรงนี้เปิดได้ไหม
เราไปอ่านวิธีก่อนเดี๋ยวลูกไม่งั้นเดี๋ยวมันพังเราศึกษาวิธีก่อนนะ
ดี อยากจับ หลังจากใช้พลังเสร็จ มันสวยมาก นี่ดู เปิมเปิมเปิม เปิมเปิมเปิม มีรอยด้วยนะ มันไม่ได้ติดพื้นนะ นี่ปิ้วปิ้วปิ้วเลย ปิ้ว นี่
นี่คือเปิดไฟแล้วใช่ไหมเอาเธอมาใกล้หน่อยมองไม่เห็นไฟเท่าไหร่เลย
ใช่ ปล่อยไปแล้ว หน้าดำ
เปิดไฟแล้ว
เฮ้ยตาของสีไม่เท่ากัน
อืม
แต่ถ้าแบบนี้เท่ากัน เวลาเอียงไม่เท่ากัน
เอาว่าด้านหลังมันสวยดีแล้วตรงปีกข้างหลังเนี่ย
ผมผู้หญิงต่อมา มีความรู้สึกแบบนั้นอะ
อ๋อชอบตรงที่มันเป็นรูๆเนี่ยเพราะว่าสวยดี
คิดว่าเอาไอ้นั่นมาใส่ไว้
มันชอบหมดอยู่นะ
อืม
นี่เอ็นว่าตั้งท่านี้สวยกว่าตั้งท่านี้เอ็นว่าสวยกว่าเนี่ย
เท่มาก
อืม
แต่โดยเฉพาะที่อันให้ที่หนึ่งเนี่ย
อ่ะ
อันให้ตรงตา
ให้อินให้9คะแนนตรงนี้มันแหลม
อันให้ทั้งหมด10คะแนน
อันนี้มันแหลม
ไปอยู่ตรงนู้นไปตรงข้างหลังเฮียนู้น
เป็น 0.5 เวอี 0.5 ก็
ได้เห็นหน้าอ่ะ เอาให้เท่าไหร่
10คะแนน เพราะว่า มันเท่
มันแหลมนะเนี่ย มันแหลมมากเลยนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ แหลมไหม
จะมาตั้งท่า
แหลมนิดนึงนะ
ไอ้ตัวเนี้ยไปอยู่ข้างหลังได้นะ เออเป็นเกาะข้างหลังแบบลอยๆได้ลอยอยู่ข้างหลังอะ
มือสแตน
โดยเฉพาะตรงตาเท่
อืมใช่เหมือน stand นะ แต่นี่เขาเอามาปล่อยพลังแต่เดี๋ยวมันเอาไว้เป็นลอยๆอยู่ข้างหลังก็ได้
ดูโยก
อืม อ่ะ
นะ
เออจะเฉลยได้ยังทำไมของเล่นนี้ต้องการแอร์
เพราะมันบอกว่า hot toy hot แปลว่าร้อนของเล่น toy แปลว่าของเล่นแปลว่าร้อนของเล่นมันเลยชอบพัดลมพัดลมมันให้ความเย็น
โต
easy มากเลยนะ
ฮ่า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  ฮอต
บอกเขาไปยังว่าอันนี้มันไม่เท่ากัน
อืม
แล้วบอกไปยัง
บอกแล้วไงก็สีมันไม่เท่ากันไงมันด้านหนึ่งเป็นด้านด้านหนึ่งเป็น
เฮ้ยแต่อันนี้มันเหมือนเดิมนะอันนี้มันเหมือนเดิมแค่จุดเดียว ส่วนที่เหลือไม่เหมือน
ด้านหนึ่งเป็นด้านด้านหนึ่งเป็นเงา
แค่แต่อันนี้มันเหมือนกันเลย
ฐาน อ่ะ
แต่ยังมีอีกตัว
เดี๋ยวมี อีกคิดว่ามีตัวเดียวนะเพราะมันมาเดี่ยวไม่ได้เรายังมีพวกมันอีก พวก ironman เวอร์ชั่นตี ไปอีดีนะไปแล้ว
ยังมี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับแต่ว่าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมนะครับบ๊ายบาย